สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอสักคม วันนี้สมพรนำเสนอแคปชั่น ธรรมชาติ สายฮา เชิญรับฟังค่ะ ธรรมชาติบำบัดใจ เป็นเธอได้ไหม ที่บำบัดเรา ในวันที่ไม่มีใครกอด ธรรมชาติจะโอบกอดเราเอง ตอนที่เราไม่อยากเดินทางไกล เราขอไปเดินในใจเธอได้เปล่า <laughs> ชอบธรรมชาติ เราก็สวยแบบธรรมชาติ เธอชอบไหม ต้นไม้ยังให้ออกซิเจนเพื่อหายใจ แล้วทำไมแม่ไม่ให้เงินเราใช้บ้างนะ <laughs> ภูเขาก็ดี ทะเลก็เหมาะ ลิสต์ไว้ตลอด แต่ไม่เคยได้ไป ถ้าเดินเข้าป่าแล้วไม่เจอใคร ให้เดินเข้ามาในใจ เดี๋ยวก็เจอเรา พาเธอไปปล่อยที่เขา แล้วเราก็หนีมาทะเล อืม ธรรมชาติอาจจะดูธรรมดา แต่ความธรรมดานี่แหละ ทำให้เราดูเป็นธรรมชาติ ปล่อยให้ธรรมชาติดามใจ ดีกว่าเสียเงินเปย์ใครก็ไม่รู้ <laughs> ช่วงนี้อยากออกไปรับธรรมชาติ แสงแดด และแสงโสม <laughs> แดดที่ร้อนจ้า หรือจะสู้ข้าที่ร้อนเงิน <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ทุกการรับชมค่ะ